สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเวียร์ ศุกลวัฒน์ขณะอยู่ออสเตรเลียร้องไห้สะอื้นก่อนลือเลิกเบลล่าเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ยังคงเป็นประเด็นให้พูดถึงกันอย่างต่อเนื่องโดยก่อนหน้านี้ทางด้านเจ้าตัวนั้นมีความสุขทั้งเรื่องของความรักและเรื่องของหน้าที่การงานสำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้เดินทางไปที่ประเทศออสเตรเลียเพื่อถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง thirteen Life เล่าเรื่องจากเหตุการณ์ช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตติดถ้ำหลวง โดยเวียนั้นรับบทเป็นนาวาตรีสมานกุนันหรือจ่าแซม และเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพกิจกรรมต่างๆหลังจากที่อยู่ออสเตรเลีย และเมื่อไม่นานมานี้พระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์เตรียมตัวเป็นว่าที่เจ้าบ่าวป้ายแดงหลังประกาศแต่งงานสายฟ้าแลบกับแฟนสาวนอกวงการวิกกี้หลังคบหาดูใจกันมาได้ปีกว่าโดยมีกำหนดแต่งงานในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกี่ยวกับเรื่องนี้มีชาวเน็ตรายหนึ่งได้ออกมาเผยแพร่ภาพเวียร์ ศุกลวัฒน์นั่งร้องไห้โดยทุกคนที่อยู่ในสตอรี่นั่งเงียบกันหมดโดยชาวโซเชียลรายดังกล่าวยังได้โพสต์ข้อความไว้อีกว่าโอเคน้องเข้าใจแล้วว่าทำไมสตอรี่ที่ออสเตรเลียพี่ถึงร้องไห้ตอนแรกแอบคิดว่าหรือเรื่องงานแต่ปกติพี่ไม่เคยเสียใจกับเรื่องงานเลยขอโทษที่ตอนนั้นพยายามเข้าข้างตัวเองว่าความรักของพี่ยังแฮปปี้นะ
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์
ขอบคุณครับ